ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะพา อู้ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมเอ่ย กบก็จะไป ซื้อของนิดหน่อยที่ร้านวอลมาร์ทนะคะเพื่อนๆจ๋าอู้วันนี้วันนี้แดดแรงนะคะ อากาศ ยี่สิบเจ็ด องศาไม่ ไม่ ไม่ ถือว่าไม่ร้อนนะคะ แต่ก็ไม่หนาวนะ สามีของกบรออยู่ตรงนั้น วันนี้ท้องฟ้าโอ้โหเครื่องบินลำนู่นที่มันได้ยินเสียงเครื่องบินเมื่อกี้ กบก็ เลยว่าจะพาเพื่อนๆไป ช้อปปิ้งด้วยกัน Say hi <laughs> ก็บอกก็บอกสามีกบว่า ไม่ต้องดูผมหงอกกบนะ ผมหงอกกบเต็มหัวเลย <laughs> เออกบคิดว่าหน้าหนาวอ่ะกบก็อาจจะไม่ทำไม่ทำสีผมเพราะว่า ถ้าถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็จะทำแต่ผมหงอกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ผมหงอกกบเต็มเลย ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวรอดูก่อนถ้า ถ้าอ่า ถ้าทนได้ก็จะไม่ทำสี แต่ถ้าทนทนดูตัวเองในกระจกไม่ได้ก็จะทำสีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโฟกัสที่สิวของกบนะเพราะว่าสิวของกบเยอะมากเลยดูดิ นี่ <laughs> อย่าโฟกัสที่สิวนะคะ สิวเยอะมากไม่รู้เป็นอะไรสิวก็ไม่ปกติของกบอยู่แล้ว <laughs> คือสิวเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่มีสิวเนี่ยไม่ใช่กบนะโอเคไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะวอลมาร์ทก็จะอยู่ซ้ายมือเรานะคะเพื่อนๆจ๋า วอลมาร์ทที่เดิมนะคะก็มีคนคุยกันในกบก็ส่วนมากกบก็จะ ส่วนมากกบก็จะ มี Facebook เกี่ยวกับคนคนไทยในลาสเวกัสกลุ่มคนไทยในอเมริกาหรือกลุ่มคนไทยกบก็มีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะคะกบก็เข้าไปจอยเข้าไป ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ ได้เอ่อได้เขียนอะไรนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะไปอ่านนะคะก็ ทุกคนก็คอมเมนต์เยอะมากเลยนะคะแบบประมาณว่าช่วงนี้ราคาแพงไหมอันนี้แพงอันนี้ขึ้นราคาตอนนี้ราคาของขึ้นนะอะไรแบบนี้เนาะก็จริงนะคะกบก็ว่าของราคาขึ้นนะคะ พวกแบบอาหารหรืออะไรต่างๆนะ ก็กบว่าราคาของขึ้นเยอะจริงๆนะ กบว่า ไอ้ระวัง วันนี้กบก็ไม่ได้มาซื้อของเยอะหรอกค่ะเพื่อนๆจ๋ากบซื้อของเล็กๆน้อยๆไม่กี่อย่างนะ ดูนะว่าไม่กี่อย่างของกบอะ <laughs> มันจะเยอะหรือน้อย โอเคค่ะเดี๋ยวไปจอดรถแล้วก็เข้าไปที่วอลมาร์ทกันนะคะ ไปกันค่ะ ช่วงนี้กบได้ยินกบคิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจช่วงนี้กบได้ยินเครื่องบินบ่อยมากได้ยินเครื่องบินตลอดเลย รู้สึกเหมือนจะที่ที่รู้สึกแล้วก็พูดบ่อยๆนี่รู้สึกว่าตัวเองอยากกลับบ้านหรือเปล่า รู้สึก
Sandbox ได้ยินว่า Sandbox
คืออะไรอ่ะ
ภูเก็ตใช่ไหม
อ๋อภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่เอาอ่ะอืมไปที่ภูเก็ตเหรอหนูก็เนี่ยหนูได้ยินเห็นไหมหนูบอกแล้วเพื่อนๆจ๋าหนูเครื่องบินเห็นไหมเนี่ยมันมันบินบ่อยมากเลยกบบอกแล้วว่ากบกบเดี๋ยวนี้กบเหมือนกบได้ยินเครื่องบินเยอะมากได้ยินเครื่องบินตลอดเวลาถ้าคิดว่ากลับบ้านก็คงไม่ไปอะไรภูเก็ตหรอกค่ะเพื่อนๆจ๋าก็น่าจะไปที่สุวรรณภูมินะคะอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละเดินตามผู้ชายคนนี้ไปเอานี่เหรอเท่าไหร่รู้เจ็ดเหรียญแต่ก่อนไม่แต่ก่อนไม่ใช่เจ็ดเหรียญนะหนูว่า
เออไปแซน Sandbox เออ ห้องใหญ่มั้งหรือหรอ five pound you know five pound
โอเค อ๋อห้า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 พาวนะคะไปจะมีเค้กเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากบก็จะมีเค้กไอศครีมด้วยนะคะเค้กต่างๆนี่อยู่ในนี้เนาะจะกินครัวซองอยากกินครัวซองเอากล่องหนึ่งครัวซองอยู่ที่ราคานี้นะคะอันนี้ของสามีกบนะคะเราเรียก oat milk เพราะว่า <laughs> โอเคไปโมแตงโมเยอะอยู่แต่ว่าสามีกบเลือกไม่เป็นแบบแตงโมยาวแบบนี้ไม่เป็นไม่เอาแพสฟักทองหลากหลายสายพันธุ์นะคะดูดิ
อ๋อไม่ได้กลม
มันไม่ได้กลมที่รักปะนี่ก็จะเป็นโซนเนื้อนะคะเพื่อนๆจ๋ากบก็จะเอาหมูบดนี่อยากกินลาบ
เอาตรงนี้
เอานี่อันนึงนะเราจะเอาเอานี่ไปทำบาร์บีคิวซะหน่อยสักเส้นหนึ่งอ่ะโอเคเอาไปทำบาร์บีคิวสักเส้นหนึ่งโอ้เพื่อนๆกบตกใจครั้งแรกหัวหมูโอ้ my goodness ที่รัก
วอลมาร์ทด้วยนะ
โอ้โอ้โหแปลกมากที่รักหยิบขึ้นมาดิ <laughs> อู้แปลกมากกบไม่เคยเห็นมาก่อน
อยากกินมั้ยนะ
วอลมาร์ทมีหัวหมู
สองเหรียญเธอ
เท่าไหร่นะ
โอเคนะเธอรอสิบสอง
สิบสองเหรียญทำไมถูก
หยิบไปเลย หยิบไปเลย
ทำไมถูกจังเลยอะ
สิบเอ็ดเหรียญเหรียญก็มี
ดูดิหัวหมูสิบสองเหรียญบ้านเรายังแพงกว่าบ้านเราบ้านเราหกร้อยหรือเจ็ดร้อยหรือพันหนึ่ง
อืมเอาไปเลยเอาไหน
ที่รักจะเอาไปจริงเหรอ
เออ
<laughs> สามีกบจะซื้อหัวหมูเพื่อน
สิบเอ็ดเหรียญ
เพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนจ๋าสามีกบจะให้กบซื้อหัวหมูวะ
Port Market here.
ซื้อซื้อไปทำอะไรอ้วน
อันนี้มีเนื้อต้มนี่นี่ โอเคมาเอาก็มาเอา
อยากกินเหรอ
ทำไปไหม
ทำเป็น
ไม่สงสาร
แม่หนูไม่รู้แต่แม่หนูแม่กบส่วนมากเขาจะบ้านกบอ่ะกบเขาจะไปไว้ไหว้ไหว้แบบเจ้าที่ไหว้ไหว้
นึ่ง
ไหว้ไหว้ศาลไหว้อะไรแบบนี้เขาจะซื้อดูดิหัวหมูเพียบเลย
เอาไปเอามันนึ่งใช่ไหม
เอาไปต้ม
ต้ม
ต้องต้มให้มันสุก แต่เราไม่มี เราไม่มีเราไม่มีหม้อใหญ่ขนาดนี้ที่เราที่จะไปต้มมันได้อะ
เอาลิงมีอะไรด้วยนะมีลิงมีอะไร
มีทุกอย่างเลย โอ้ my goodness ไม่อยากจะเชื่อครั้งแรกที่เห็นเนาะเพราะว่าปกติพวกกบจะมาซื้อไก่อยู่อยู่ตรงนั้น แล้วก็มองมาสามีก็บอกที่รักหัวหมู
เอาไหมเอามาไป
ไม่เอาหรอกค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะซื้อไปทำอะไรอ่ะแต่มันถูกมากอ่ะเพื่อนๆมันถูกมากแค่สิบกว่าเหรียญอ่ะคือสามร้อยสี่สามร้อยกว่าบาทอ่ะเป็นบ้านเราอ่ะราคาไม่ใช่ราคานี้นะคะ ไม่เอาดีกว่ามันใหญ่ไป ตีนไก่ด้วยนะคะวอลมาร์ทมีตีนไก่ด้วยนะ แค่สองเหรียญเอง ดูดิเอาไปอันนึง แล้วก็จะเอาตับไก่ ไปไหนบอกว่าซื้อนิดหน่อยไง ไม่นิดหน่อยแล้วนะเนี่ย ไหนบอกว่าซื้อนิดหน่อยไงซื้อแค่ไม่กี่อย่างที่เราถือดีๆมันหก เอาขยับไปอ่ะฮะ ไหนบอกว่าซื้อนิดหน่อยไม่นิดแล้วนี่วอลมาร์ทวอลมาร์ทที่กบอยู่นะคะที่บ้านนะคะเขาเปลี่ยนตอนนี้เขาไม่รู้เขาเปลี่ยนขยับขยายเปลี่ยนเป็นไปหมดเราเลยงงว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ครีมไหนบอกว่าซื้อนิดหน่อยไงเนาะ coffee ล่ะมากเลยนะเข้ามาซอยนี้เพราะว่ากาแฟหอมมากคือมันไม่ได้เปิดหรอกเพื่อนๆแต่ก็งงว่าทำไมมีกลิ่นกาแฟเนาะ <laughs> โอเคไปกันต่อค่ะ เอาน้ำไปทำกาแฟนะ โอ้ยเดี๋ยวก็หิ้วขึ้นลำบากอีกอะโอ้ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ แพ็คละสามสิบห้าขวดอะ อย่างที่บอกนะสามีกบไม่ดื่มน้ำ ยี่ห้ออื่นนอกจากน้ำยี่ห้อนี้นะคะไม่รู้ทำไม เคยซื้อ ก็คือถ้าไม่มีจริงๆก็คงจะต้องดื่มอะแต่ถ้ายังซื้อได้อยู่ก็คงจะต้องก็ยังดื่มอยู่ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ถ้าซื้อไม่ได้เลยก็คงต้องเปลี่ยนยี่ห้อดื่มนะ แต่มันมีก็ดื่มไปนะเขาไม่ไม่ดื่มยี่ห้ออื่นนอกจากยี่ห้อนี้ก็งง สามีก็ไปหยิบอะไรไม่รู้ นะสเปรย์ฆ่าเชื้อมันขึ้นราคาปะ หรือว่าราคาเดิมที่เรา คือเขาเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาเปลี่ยนซอยเปลี่ยนอะไรไม่รู้เราต้องตอนนี้ไม่ยังไม่มีป้ายให้เราดูนะคะ ยังไม่มีป้ายให้เราดู ว่า ว่ายังไงอ่ะกบก็พวกเราก็เลยเดินงงๆนะคะน้ำยาล้างจานอยู่ที่สองเหรียญกว่าเนาะ
ถุงมือเต็มเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรหนูมี ดูดิในบอกว่ามาซื้อของนิดเดียวดูดิ ดูเพื่อนๆจ๋าซื้อของนิดเดียว มันไม่นิดแล้วนี่ปะคือ ตอนนี้มันจะใกล้ คริสต์มาสเนาะ ที่ดูซัมซุง
หกสิบห้า
หกสิบห้าหกสิบห้านิ้ว แค่หกร้อยกว่าหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าเหรียญ คือตอนนี้ทุกอย่างมัน
คริสต์มาสมาด้วย
ใช่จะคริสต์มาสแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอาอะไรมาเซลล์เอาอะไรมาวางเนาะ ทีวีแบบจอใหญ่มากเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ถูกไม่ไม่ไม่แพงด้วยสี่ร้อยกว่าเองปะ
That's you.
เย่เย่เย่นี่หนูแน่นอนนะ อันนี้ตัวหนูเอง มีกบแล้วเพื่อนๆนี่คือสามีของกบเอง <laughs> เอ้ยนี่สามีของกบนะนี่ Hello my husband how are you are you okay นี่สามีของกบเองนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแผนกที่กบชอบมาเดินดูนะคะถามว่าซื้อไหม ไม่ซื้อนะคะแต่ชอบมาเดินดูมากนะคะ <laughs> เป็นคนที่ชอบมาเดินดูโซนนี้มากนะคะ เอานึง <laughs> คนเรานี่เนาะโอเคกบก็ได้ดินสอเขียนคิ้วอันนึงค่ะไป โอเคได้สบู่นะคะแต่ ยาสระผมเขาเปลี่ยนนะเพื่อนๆจ๋า กบว่ากบไม่ได้ซื้อมันกบว่ากบไม่ได้ซื้อนิดเดียวนะเนี่ยกบว่ากบเยอะอยู่นะ เป็นร้อยแน่นอนนะคะดูดิ กบว่า มาดูกันนะคะกบคิดว่าหนึ่งร้อยเหรียญแน่นอนนะมาเพื่อนมาดูกันว่าเท่าไหร่เนาะดูกันนะคะว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่กบว่าร้อยเหรียญแน่นอน แน่นอนนะคะ วันนี้โอ้ยกบขอแอบเมาส์นิดนึงนะเขาแบบเขา เขา เขาจัดของแบบ เขาเปลี่ยนที่ไปหมดเลยนะเพื่อนๆจ๋า เปลี่ยนจนแบบว่ากบหาของไม่เจอ ตอนนี้เริ่มแบบน่า เขาน่าจะไอ้นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าน่าจะคล้ายๆว่าจัดเกี่ยวกับใกล้คริสต์มาสหรือเปล่าไม่รู้เขาดูเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนจากตรงนั้นไปตรงนี้เปลี่ยนโซนไปหมดเลยนะคะ ร้อยห้าเหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนแล้วว่ายังไงก็ร้อยเหรียญนะเห็นไหมกบกบทำกบคิดถูกนะ <laughs> ทั้งหมดร้อยห้าเหรียญนะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนนะคะไปแล้วบ๊ายบายหน่อยเพื่อนๆบ๊ายบายหน่อยที่รัก <laughs> บ๊ายบายหน่อยเพื่อนๆโอเคค่ะไปแล้วนะคะแล้วเพื่อนๆค่ะตอนเข้าไปนะคะสว่างนะคะ ยังสว่างอยู่เลยนะคะออกมามืดแล้วนะคะ ดูท้องฟ้าดิ สีสวยมาก โอเคค่ะ